สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มีจริงไหม มือที่สามตามข่าวลือ ปราง กัญญ์ณรัณ ยัำชัดสถานะโต้ง ทูพี หากฝ่ายชายเดินหน้าจีบอีกครั้ง จะใจอ่อนไหม ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องความรักเป็นครั้งแรก หลังจากมีข่าวเลิกลาโต้ง ทูพี สำหรับนักแสดงสาว ปราง กัญญ์ณรัณ วงขจรไกล โดยเธอได้เผยว่า ตอนนี้ปรางกับโต้งเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน จริงๆเป็นการพูดคุยกัน ตัดสินใจร่วมกันสองเดือนมาแล้ว พอเป็นเรื่องของการแต่งงานมันมีรายละเอียดเยอะ พวกเราต้องหันหน้ามาคุยกัน ปรางเองก็เพิ่งรู้ว่าการพัฒนาจากแฟนเป็นคู่ชีวิต มีดีเทลเยอะ มีอะไรหลายอย่าง ที่เราต้องมานั่งคุยกันใหม่ ฟางเส้นสุดท้าย แบบในข่าวมันไม่มี หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ มันละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องของเราทั้งคู่ อยากให้เชื่อใจพวกเราสองคนว่าเราใช้เวลาคิดทบทวนอย่างหนักมากๆ เราคิดวิเคราะห์ทุกอย่างมาเป็นอย่างดีก่อนที่เราจะตัดสินใจแยกทาง ส่วนหนึ่งอยากให้เกียรติความรักตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา แม้ว่าตอนนี้จะกลายเป็นความทรงจำ แต่พวกเราจะเก็บมันไว้อย่างดี และสนับสนุนกัน เรื่องเวลาไม่ตรงกัน คือหนึ่งในปัญหา เราพยายามถึงที่สุดแล้ว เราไม่มีงอนกัน เหมือนตามที่เป็นข่าว เราคุยกันด้วยเหตุผลมาตลอด เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเราทั้งคู่ เป็นการตัดสินใจร่วมกัน ความรู้สึกวันนี้ไม่โกรธ เสียใจและไม่ได้งอน สภาพจิตใจตอนนี้ไม่ค่อยสบาย อาการกำเริบจากความเครียด สภาพจิตใจยังคงพยายามอยู่ เพื่อให้ชีวิตกลับมามีรอยยิ้มเหมือนเดิม ทั้งให้ปรางและให้โต้งด้วย เรื่องมือที่สามไม่มีแน่นอน และขอโทษคนที่เป็นข่าวด้วย คุณพ่อคุณแม่ปรางให้สิทธิ์ในการตัดสินใจของปราง เพราะเรารับผิดชอบความรู้สึกของตัวเอง หากไม่เป็นเหมือนที่หวังไว้ เราก็ต้องยอมรับในส่วนนั้น ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา ปรางคุยกับโต้งตลอด ถ้าปัจจุบันไม่มีรีเทิร์น แต่อนาคตยังไม่รู้ เขายังเป็นเพื่อนที่ดีของปรางเสมอ ตั้งแต่ที่รู้จักกันมา มีคนให้กำลังใจเยอะมาก และขอโทษที่ทำให้ใครหลายคนเสียใจกับเรื่องนี้ อย่ากกดดันพวกเรา และมาให้กำลังใจพวกเราจะดีกว่า การตัดสินใจครั้งนี้ก็ไม่ง่ายเลย ตอนนี้พยายามโฟกัสที่งาน พูดคุยกับครอบครัวให้มากขึ้น สำหรับปั้นจันดีใจที่มีข่าวด้วย เพราะเราเชื่อใจกันเป็นพี่ชายอันดับหนึ่งที่ไว้ใจ เพราะไม่มีอะไรจริงๆ เป็นพี่ชาย เราจะกลับไปมีรักครั้งใหม่อีกครั้ง ตอนนี้คงต้องรักตัวเองให้มากๆก่อน ถ้าในอนาคตต้องมาง้ออีกครั้ง ก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะเราคุยกันรู้เรื่องแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ